สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูบุภานะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้เป็นเรื่องของประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนในเนื้อหานี้นะคะ คุณครูขอทบทวนเรื่องการลบในชั่วโมงที่แล้วก่อนนะคะเนื้อหาจะเป็นอย่างไรนะคะ ขอให้นักเรียนได้ติดตามได้เลยค่ะ
สองเอาออกหนึ่งเหลือหนึ่ง สี่เอาออกสามเหลือหนึ่ง พวกพี่ๆเป็นใครกันเหรอคะ
สวัสดีครับน้องพลอย พวกพี่ๆคือทีมประโยคสัญลักษณ์การลบครับ พี่ชื่อว่าเครื่องหมายลบครับ
ส่วนพี่มีชื่อว่าเครื่องหมายเท่ากับจ้า
ส่วนพวกเราก็คือสามพี่น้องตระกูลการลบค่ะ
โอ้โห แล้วพวกพี่มาที่นี่ได้ยังไงกันคะเนี่ย พลอยงงไปหมดเลย เพราะว่าพลอยกำลังทำการบ้านเรื่องการลบอยู่นะคะ
ก็เพราะน้องพลอยกำลังทำการบ้านเรื่องการลบอยู่นี่แหละครับ พวกเราจึงมาหาน้องพลอยได้
เอ๊ะ ยังไงเหรอคะ พี่เครื่องหมายลบ
น้องพลอยจำโจทย์การลบที่น้องพลอยทำไปเมื่อกี้นี้ได้ไหมครับ
อืม จำได้ค่ะ โจทย์คือ มีสับปะรดสองผล หยิบออกไปหนึ่งผล เหลือสับปะรดกี่ผล ลอยเขียนว่า สอง เอาออกหนึ่ง เหลือหนึ่งค่ะ
ไหนน้องพลอยลองพูดอีกทีสิครับ
สอง เอาออกหนึ่ง เหลือหนึ่งค่ะ อ๋อ พวกพี่มีที่มาอย่างนี้นี่เอง
ในการเขียนประโยคสัญลักษณ์การลบคำว่าเอาออกเนี่ยแทนด้วยเครื่องหมายลบอ่านว่าลบ ส่วนคำว่าเหลือนั้นแทนด้วยสัญลักษณ์เท่ากับและอ่านว่าเท่ากับครับ
ส่วนพวกเราก็คือชื่อเรียกจำนวนต่างๆ ที่ปรากฏในประโยคสัญลักษณ์การลบค่ะ
ตัวตั้งคือจำนวนแรกค่ะ ตัวลบคือจำนวนหลังค่ะ ส่วนผลลบคือจำนวนที่เป็นคำตอบค่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เองเหรอคะ
ใช่แล้วสองเอาออกหนึ่งเหลือหนึ่งเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้เป็น
สอง
ลบด้วย
หนึ่ง
เท่ากับ
หนึ่ง
สองเอาออกหนึ่งเหลือเท่าไหร่เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้สองเอาออกหนึ่งเหลือเท่าไหร่เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้สองลบด้วยหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่สามารถหาคำตอบได้เป็นสองลบด้วยหนึ่งเท่ากับหนึ่งสามเอาออกหนึ่งเหลือเท่าไหร่เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้สามเอาออกหนึ่งเหลือเท่าไหร่เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้สามลบด้วยหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่สามารถหาคำตอบได้เป็นสามลบด้วยหนึ่งเท่ากับสองสี่เอาออกหนึ่งเหลือเท่าไหร่เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้สี่เอาออกหนึ่งเหลือเท่าไหร่เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้สี่ลบด้วยหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่สามารถหาคำตอบได้เป็นสี่ลบด้วยหนึ่งเท่ากับสามน้องพลอยเข้าใจหรือยังเอ่ย
พลอยเข้าใจแล้วค่ะ
งั้นน้องพลอยลองมาเขียนประโยคสัญลักษณ์การลบจากโจทย์เหล่านี้กันดูนะครับ
ช่วงฉายเดียว ตอนข้อไหนกันแน่
รู้จักประโยคสัญลักษณ์กันแล้ว คราวนี้น้องๆลองมาเลือกประโยคสัญลักษณ์ให้ตรงกับรูปภาพเหล่านี้กันนะคะ ส้ม สี่บวกสองเท่ากับหก หกลบด้วยสี่เท่ากับสอง หรือหกลบด้วยสองเท่ากับสี่นะ น้องๆลองตอบหน่อยสิคะจำนวนแมวเหล่านี้เขียนแทนด้วยประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรกันนะ สี่ลบด้วยสองเท่ากับสอง สองบวกสองเท่ากับสี่ หรือสี่ลบด้วยสามเท่ากับหนึ่งกันนะจำนวนมังคุดเหล่านี้เขียนแทนด้วยประโยคสัญลักษณ์อะไรกันเอ่ย ห้าลบด้วยสี่เท่ากับหนึ่ง ห้าลบด้วยหนึ่งเท่ากับสี่ หรือสี่บวกหนึ่งเท่ากับห้ากันนะมาถึงจำนวนดินสอเหล่านี้กันบ้างนะคะ เราจะเลือกประโยคสัญลักษณ์อันไหนมาแทนให้ถูกต้องดีนะ เก้าลบด้วยห้าเท่ากับสี่ ห้าบวกสี่เท่ากับเก้า หรือเก้าลบด้วยสี่เท่ากับห้ากันค่ะน้องๆจะเขียนประโยคสัญลักษณ์แทนจำนวนขวดน้ำเหล่านี้ได้อย่างไรกันนะ เจ็ดลบด้วยห้าเท่ากับสอง เจ็ดลบด้วยสองเท่ากับห้า หรือห้าบวกสองเท่ากับเจ็ด ฉันจำ
อ่าเป็นอย่างไรบ้างคะในเรื่องของประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบนะคะ นักเรียนพอจะเข้าใจบ้างหรือยังคะอ่านะคะอ่าท้ายชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ ในหนังสือเล่มนี้นะคะ ในหน้า สี่สิบเอ็ด นะคะ สี่สิบเอ็ด และ สี่สิบสอง นะคะ นักเรียนสามารถเปิดไปในหนังสือแบบฝึกหัดเล่มนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ทำให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ในชั่วโมงนี้คุณครูก็ขอจบนะคะ อ่าเรื่องของการลบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ